ไป
กูเป็นโรคสารอาหารที่กูกินไม่ค่อยเป็น
ไป เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆเราไป หาวัตถุดิบแล้ว โอ้โอ้หัวซักหัวซัก <laughs> หัวซัก ไปจะพาไปหาวัตถุดิบ เกี่ยวกับการทำว่านหางจระเข้นะจ๊ะ มีใครเคยทำใช้เองบ้างไหม แต่ผมอยากจะรู้จังว่า พันธุ์นี้นะครับ พันธุ์นี้พระมหาท่านได้มาจากมหาสารคามเนาะ นะครับ เป็นพันธุ์ที่ กาบใหญ่ แต่ผมอยากจะรู้นะครับ ว่าเนื้อเขาจะมีเจลไหมพี่หมายครับ สวัสดีครับ เนี่ยก็คือพันธุ์หางจระเข้พันธุ์นี้นะครับ ผมก็ พระมหาท่านได้เอามาจาก จากจังหวัดมหาสารคาม แต่ผมทำที่บ้านใช้เนาะกาบเขาไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ ผิวเนื้อนะครับเขาไม่ได้อวบขนาดนี้นะครับ คนละแบบคนละพันธุ์กันเลยนะครับ ผมก็เลยได้ถามกับมหาว่าได้มีใครลองตัดหรือว่าลองทำใช้หรือยัง ก็มหายังบอกว่ายังไม่มีสวัสดีครับพี่ธนพันธ์ครับนะครับผมผมกำลังจะทำเจลว่านหางจระเข้นะครับ ผมให้ดูเนาะที่ผมทำใช้เองที่บ้าน แต่ว่าที่บ้านว่านหางจระเข้ก็มีอยู่ แต่ผมสงสัยตรงว่า พันธุ์เขานะครับ ไม่เหมือนกันกับที่บ้านเรานะครับ เขาจะเป็นกาบใหญ่แล้วก็ กาบเขาจะ สีเขาจะออกสีนวลๆนะครับ สีเขาเป็นสีนวลๆนะครับ ออกสีนวลๆผมก็ไม่รู้ว่าพันธุ์นี้เนื้อของเขาจะมีจะมีเยล เขาเรียกเจลเนาะเจล เจลน้ำเมือกหอยทากอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ ที่ที่ผมซื้อใช้ในร้านสะดวกซื้อคือซองละสี่สิบเก้าบาทเนาะ นะครับเจลว่านหางจระเข้เมือกหอยทากนะครับ แต่ทีเนี้ยผมก็เลยถามกับมหาว่ามีใครได้ตัดใช้หรือยังเนี่ย คือมันไม่ได้มีใครเอาไปใช้ประโยชน์ครับเนี่ย ก็คือพอหมดอายุแล้วเขาก็จะเหี่ยวแห้งไปเฉยๆ ผมก็เลยได้ถามกับมหาว่าเราสมควรที่จะขยายพันธุ์เขาไหมถ้าเกิดว่า ทำแล้วนะครับ เมือกหอยทากหรือเจลมันดี เราก็จะขยายพันธุ์นี้ออกไปนะครับ เพราะที่บ้านผมอะ ทำมันคนละแบบคนละพันธุ์นะครับ อันนี้คือก้านเขาจะอวบตั้งแต่เล็กๆเลย ก้านเขาจะอวบ แล้วกาบกาบเขาจะโตใหญ่ แล้วก็มีสีนวลๆนะครับ สิ่งที่ผมสงสัยมันไม่คือพันธุ์ที่บ้านเราใช้ นะครับ เพราะว่าสายพันธุ์ของว่านหางจระเข้คือมันมีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน แต่สายพันธุ์เนี้ยคือกาบเขาจะใหญ่อวบแล้วก็โค้งนะครับ โค้งงอออกมาคนละแบบกันกับที่บ้านที่บ้านเราจะขึ้นมาเฉียงเฉียงตรงๆขึ้นเลย แต่อันนี้เขาจะโค้งนะครับ โค้งออกเหมือนหางเหมือนอัน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนงาช้างอ่ะ ก็เลยดู ก็เลยดูว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าสายพันธุ์นี้ดี นะครับเขามีหน่อเล็กอยู่นะครับเขามีหน่อเล็ก เราจะได้ ช่วยกันขยายสายพันธุ์ ผมอยากรู้เนื้อเขาจะเป็นยังไง เนื้อเขาจะเหนียวมีเมือกเยอะไหมเพราะว่าที่บ้านผมต้นต้นที่ยังไม่ได้โตมากนะครับ ผมใช้ก็ กาบประมาณนี้หรือว่าเล็กกว่านี้นิดนึงแต่นี่กาบเขาโตมาก กาบโตกาบอวบมากนะครับ เนี่ยโอ้โห อ่ะอ่ะให้ดูให้ให้ ให้ดูกับฝ่ามือผมเนาะ เกือบเต็มฝ่ามือนะครับ ผมเกือบเต็มฝ่ามือเนาะเนี่ย ปิดฝ่ามือเราเกือบมิดน่ะ โอ้ถือว่าใหญ่นะ ถือว่าใหญ่ถือว่าอวบมากนะครับ ผมเกือบจะปิดฝ่ามือเรามิดได้เลยล่ะดูดิ โตนะถือว่าโตมากครับ ก็เลยผมก็เลยสงสัยนี่แหละว่า ว่าจะทำยังไง ก็เลยมาทดลองดูนะครับ ทดลองดูว่าเมือกเขาเยอะไหม ถ้าเมือกหอยทากเยอะเราจะขยายพันธุ์นี้นะ ข้างๆเขา เขาก็มีลูกแล้ว เราจะเอากาบที่เราจะเอากาบข้างล่างสุดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเสียทิ้งเนาะเอากาบล่างสุดไปใช้นะ